สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฮาก็สิ ไปลอยกระทงนะคะ ไปกันเลยวะ กำลังเตรียมสิไปลอยกระทง ไปเลยบัดนี้
ทำบุญใครที่ทำบุญแล้วสามารถมา รับของที่ระลึก นะใครที่มาทำบุญพระป่าลอยฟ้า ทำตามกำลังศรัทธามีมากก็ทำมากมีน้อยทำน้อยหรือทำตามกำลัง นะครับ วัดก็จะเป็น เป็นพระนะครับเป็นพระองค์ที่หลวงพ่อ เจ้าว่า ได้เมตตามอบให้กับญาติโยมที่
อะไรดีคะนั่งก่อนจ้า
มาร่วมทำบุญด้วยกัน
กินเนื้อกินนี้ อันนี้ครับยี่สิบห้าบาทจ้า
กระทงไหมคะหกสิบแปดสิบเลยจ้า กระทงไหมคะหกสิบแปดสิบเลยจ้าเลือกก่อนได้นะคะ สามสิบสี่สิบจ้า
โอ้โห อู้กระทงงามเด้พุ่นนะ
มันไม่ไปนานจะมาเรียนที่ทำไมวะ อะไรเอาตังค์ไปแลกเอามันไปนาน
สบายดีตอนนี้ก็เฮาก็มาอยู่ในงาน งานลอยกระทงไปไปเบิ่งกันต่อ
นะไม้ที่ไม้เสียบวันนี้ปัจจัยเสียบอธิษฐานจิตก็มารับวัตถุมงคลกัน นะเออรับนำวัตถุปัจจัยอธิษฐานจิตนะครับวันนี้ได้สร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรมในร่วมกับวัดประยุรธรรมารามนะครับคนละหนึ่งแบงค์หนึ่งใบมั้งนะญาติโยมนะถือว่าเป็นฤกษ์งามยามมงคลนะครับมาร่วมบุญเติมมาเสริมบุญต่อมาก่อบุญใหญ่กันนะคนละหนึ่งแบงค์หนึ่งใบแล้วนะเออไม้เสียบเลยลูกนะแล้วก็มารับวัตถุมงคลด้านนี้เนาะ
คนหลาย
เออไม้เสียบเลยนะครับนะวัตถุปัจจัยอธิษฐานจิตก็มารับวัตถุมงคลกันที่ด้านนี้ นะร่วมบุญเติมเสริมบุญต่อกันนะวันนี้ทอดผ้าป่านะจันเพลกันนะครับนะสิบห้าค่ำเดือนสิบสองนะสร้างผ้าป่าทอดผ้าป่าสร้างอาคารโรงเรียนกันคนละหนึ่งแบงค์หนึ่งใบเนาะจะมากจะน้อยนี่ไม่สำคัญสำคัญว่าเรามีความตั้งใจนะวันนี้ได้เดินทางมาถึงวัดประยุรมาเพิ่มพูนความสุขให้ชีวิตนะเออเอาแจกเลยนะป๋าแจกเลยนะครับนะเออมาร่วมเป็นเจ้าภาพเราแจกญาติโยมกันเลยนะ อาจจะใส่ไม้ก็ได้นะเสียบที่ต้นเลยนะครับเนาะเออใส่ไม้เสียบที่ต้นเลยอธิษฐานจิตอธิษฐานใจกันวันนี้ นะร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าจันเพญนะสมทบทุนสร้างอาคารโรงเรียนเอามารับพระด้วยครับพี่ครับนะเออมารับวัตถุมงคลกันด้วยนะคนละหนึ่งองค์หนึ่งองค์นะพระผงรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะเออเพิ่งจะอธิษฐานจิตมาเสร็จเรียบร้อยนะก็นำมามอบให้โยมที่เป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าจันเพญกันคนละหนึ่งใบหนึ่งแบงค์หนึ่งแบงค์หนึ่งใบ
ฮะ
นะจะมากจะน้อยไม่สำคัญละวันนี้
โอ้โทษโทษโทษ
นะมีโอกาสเลิกงามยามดีก็มาทางนี้กันนะมาทอดผ้าป่าสมทบทุนสร้างโรงเรียนกัน ไม่มีนะสมทบทุนสร้างโรงเรียนกันคนละหนึ่งใบหนึ่งแบงค์หนึ่งแบงค์หนึ่งใบนะเออเรียนเชิญเจริญศรัทธามากันนะคุณพี่นะ ในวันนี้ในเรื่องงามยามมงคลที่ท่านมาตั้งใจมาเสริมบุญลอยกระทงมาขอขมาหลวงพ่อคงคา นะและก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพในทอดผ้าป่าสมทบทุนสร้างอาคารโรงเรียนกันคนละหนึ่งใบหนึ่งแบงค์ ในวันนี้เลิกงามยามมงคลก็ขอท่านสาธุชนนะครับมาร่วมบุญเติมเสริมบุญต่อกอบุญใหญ่กัน นะทอดผ้าป่าจันเพญกันทุกคนละหนึ่งใบหนึ่งแบงค์หนึ่งแบงค์หนึ่งใบลง
ที่ยังทำมาถึง ยังไม่จบที่เดินได้ นะครับ
การบวช บริสุทธิ์ ยังปัดกันไปเลยพวกบาปนาทั้งหลายมาศาสนาเพื่อสิบรรเทาทุกข์เจ้าของผู้ขอที่เอา เงินค่ะอยู่กันนี้ครับ
เข้าไปเลยเนี่ย
บวชพระมึงว่าไงบวชหูเลย
เดี๋ยวเป็นทนาย โอ้ยมันแม่นเขา คนข้างบ้านเขาสอบได้ที่สาขาได้ตัวที่สอบได้บ่ มันบ่คือดอก เป็นคนอื่นที่พอมันคือเด้อ
การ
เอา
ส่วน
เอ้า
อยู่ในจุด
เอาเลยตามสบาย
น้ำบัวเนี่ยน้ำบัวแก้วเก่าเนี่ย
เออเอาอีกนะ แม่ว่าแม่จะไปหาหนึ่งเขาซุกใบเขานะ
เออยืนตรงนี้ก็ได้